สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะทุกคนกินข้าวแลงด้วยกันเด้อ นึ่งปลาค่อเด้อ อันนี้หมกปลาลูกคอก โอ้ย หอมห่วยๆ เลย สะพะอีตูเนี่ยก็แกงหน่อไม้ มาค่ะทุกคนกินข้าวแลงกับย่าภาเด้อ ป้าอรก็ฮอดแต่มาแต่จากเฮ็ดงาน ฮอดแต่มาฮอดเฮือน 6 โมงกว่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ไปขึ้นของอยู่ไกล นั่งรถเกือบ 2 ชั่วโมงเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝนฟ้าก็ตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวแลงนำกัน นึ่งปลาค่อใหญ่ เมื่อวานป้าอรซื้อมาสองโต สองโตกับโลเด้อพ่อแม่พี่น้อง สองโตโล ปลาค่อใหญ่ เมื่อคืนนี่น้องแหม่มก็ต้มไปแล้วตัวหนึ่ง ซดน้ำฮ้อนๆ มื้อนี้นึ่งพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ข้าวเหนียวร้อนๆ นะคะพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ฮ้องเอฟซีกินนำแน่ย่า
มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเอ้ย จนบ่แซ่บ ไงล่ะ กินแล้วก็สิห่อข้าวต้ม โอ้ย ห่อข้าวน้อยบ่ทันเฮ็ด มาสร้างแกมันก็อยู่
เมื่อย อย่าจ่มเมื่อยเด้ บ่ได้บุญเด้ เฮ็ดบุญ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ได้บ่ได้ก็จะสิเห็นโตเนาะ
ย่าพาว่าเมื่อย ว่าซั่นว่า เมื่อยปวดหมากถั่วดิน ไว้แบบใส่ขนม ใส่ข้าวต้ม พ่อแม่พี่น้อง มาค่ะทุกคนกินข้าวแลงด้วยกันเด้อ หมกปลาลูกคอก โอ้ เป็นตาแซ่บเห็นไหม เดี๋ยวมาดูว่า ใครส่งอะไรมาให้ป้าอรนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ โอ้ ชื่อลุงเพชรนะคะ ลุงเพชร พงเพชร นามเสานะคะพ่อแม่พี่น้อง ส่งของมาให้ ของก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเปิดดูว่าเป็นอะไร โอ้ มีอีกชั้นหนึ่งเหมือนตัวนี้ โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะพ่อแม่พี่น้อง เป็นหลอดไฟเด้อค่ะเด้อ หลอดไฟอันกันยุงกันแมลงเนาะค่ะเนาะ ลุงเพชรก็ซื้อนะคะ สั่งซื้อแล้วก็ฝากมาให้ป้าอร ของก็มาถึงเรียบร้อยแล้วเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นพุ้นละจั่งสิเอาไปอันใส่ในอันนั่นไก่ คอกไก่ พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ฝนตก มื้อนี่ก็ฝนตก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตกฮอดแต่เช้า
ไปยังไปเลยตลาดเลย
แม่น โซลาร์เซลล์ล่ะยาย แผงมันตั้งอยู่ข้างหลังคาแล้วกะ เอาไปใส่ในคอกไก่กันยุงกันแมลง นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก่อนก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ของก็ได้มาถึงเรียบร้อยแล้ว ลุงเพชรส่งสิเห็นอยู่ดอก ส่วนย่าก็ยังกินข้าวอยู่นะคะพ่อพี่น้อง กินหลายๆนะแม่ เบะ ปลาน่ะนะ ใบกินเนื้อมันเนี่ย
กินมันนะ
เออ ส่วนป้าอรก็จะทำของหวานนะคะ วันนี้ เพราะว่าซื้อหัวเผือกมานะคะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะ ก็จะห่อข้าวต้มด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ย่าภาก็เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำนะคะ วันนี้ หลังจากกินข้าวอิ่มนะคะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็หัวเผือกป้าอรซื้อมานะคะ เพื่อที่จะมาทำนะคะ บวดนะคะ บวด ทำของหวานนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ฮ้องง่ายๆเนาะค่ะเนาะ กะสินึ่งพ่อแม่พี่น้อง นึ่งแล้วกะสิเคี่ยวกะทิ เคี่ยวน้ำตาลใส่นะพ่อแม่พี่น้อง ง่ายๆพ่อแม่พี่น้อง ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เผือกโลละ 40 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้อง สองหัวนี่ก็ 65 บาทนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สี่หัว นี่สั่งเขาวันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง ป้าอรก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ โอ้ย มักสีดาแม่ นี่เก็บมาจากสวนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย มักสีดา มักสีดากิมจู ไร้เม็ดนะคะ ไร้เม็ด <laughs> เนี่ย เมื่อวานนี้ป้าอรเก็บมานะคะ หาบหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้อง หาบหนึ่ง อันนี้คือ ลูกมันไม่สวยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ป้าอรก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้เห็นเนาะค่ะเนาะ ย่าภาก็ได้ไปขายแล้วนะคะ ขายจนหมดเลยนะคะ ก็ได้เงินประมาณ 200 นะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง